สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับแบบขี่สเก็ตบอร์ด ซึ่งผมได้เล่นไปแป๊บนึงแล้วอ่ะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมต้องลองเล่นก่อนเอามาลงอีกแล้วนะ โอเค คือ อันนี้คือครั้งแรกที่ผมเปลี่ยนมาใช้ไอเนี่ย เปลี่ยนมาใช้หูฟัง แต่อันนี้ไม่ใช่หูฟังผมนะครับ อันนี้หูฟังผมไปขอยืมพี่ผมมา มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย โอเค เรามาเริ่มกันเลย แล้วผมได้เล่นมาถึงด่านที่ 18 แล้วอ่ะ มันก็เลยผมอาจจะเก่งขึ้นนิดหน่อย แถมใช่ ผมลืมบอกว่านี่โลกที่ 4 เพราะผมหาวิธีการกลับไปโลกหนึ่งไม่ได้ ผมหาปุ่มไม่เจอ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เพราะว่าผมหาปุ่มไม่เจอ <laughs> ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นผมเล่นเทพแล้วก็ได้ ฮึบ ชึบ เฮือ ไม่ถึง โอ้ไม่นะ ผมเผลอโดนกับระเบิดอ่ะ โอ้ เพิ่งเห็นว่าเราถึงด่านที่ 24 เอ้ย ไม่ใช่ดิ ด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ได้นับ <laughs> เรามีตังค์อยู่ 1,000 ซื้อบอร์ดอะไรได้บ้างเนี่ย จริงไหมท่านผู้ชม มาดูกันว่าเราซื้อบอร์ดอะไรได้บ้างเนี่ย ผมใช้บอร์ดนี้อยู่ปัจจุบันราคาโคตรแพงเลย มีบอร์ดอะไรบ้างนะ เออช่างก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน เหมือนเดิมนั่นแหละ ชึบ โอเค โอเค ไปไปไป โอ้ เออ ผมอาจจะร้องเพลงเยอะนิดหนึ่ง เพราะว่าผมรู้สึกว่าคลิปมันเงียบเกิน ก็เลยต้องร้องเพลงเยอะนิดหนึ่งนะครับ ขออภัยด้วย จริงๆนะ เพราะว่า โอ้ เมื่อกี้เผลอเบรกเฉย ชึบ แต่ก็เมื่อกี้เบรกถูกจังหวะด้วยไง ชึบ อะ ร่วงอ่ะ โห คลิปต่อไปอาจจะเป็น Funkin' Friday เหมือนเดิมนะครับ โปรดฟังด้วย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะไม่รู้ว่าคลิปต่อไปคือคลิปอะไร โอ้ยไม่ขอนอนแบบนี้ได้ไหมโอเค โอเค ไม่จะจ่อปากเนี่ยแหละ โอเค โอ้ น่าจะได้ยินเสียงกันอยู่มั้ย ได้ยินเสียงแหละ ผมใส่หูฟังเพื่อลดเสียงรบกวนนะครับ บอกไว้ก่อนเพราะว่า โอ้ยไม่มีเพราะว่าอะไรแล้ว ช่างเสียงหายใจผมอาจจะดังนิดนึงเพราะว่า เนื่องจากที่ผมพูดเยอะเกิน ก็เลยอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ แถมว่าเย็นนี้ผมเพิ่งไปเดินเล่นมาด้วย เรียกง่ายๆก็คือไปเดินออกกำลังกายนั่นแหละครับ เพื่อเอาเหงื่อแล้วก็กลับบ้านมาอาบน้ำแล้วก็นอนเล่นแล้วก็มาคุยกับคนดูอย่างเงี้ยแหละ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเปิดไลฟ์ตอนไหนนะ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเปิดไลฟ์ได้ยัง แต่ผมว่าเดี๋ยวผมค่อยเปิดไลฟ์ตอนอุปกรณ์ผมครบแล้วกัน แล้วก็ขอให้ผมมีบัญชีก่อนด้วยแล้วค่อยเปิด There's not a light I wanna see, gonna wait. I don't wanna see. I wanna see. This other light, gonna see the way twice and for me. I'm gonna see, gonna see, gonna see, gonna wait on sorry. All the light of kisses. ชึบกระโดดตูมเออฮึบโอ้เราใกล้จะถึง เรา57%แล้วนะครับครับคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้มันจะยาวหรือเปล่า แต่ผมว่าก็น่าสั้นอยู่แหละ โอ้ มันจะสั้นอยู่ ผมขอให้มันสั้นพอๆกับไอ้หลางตายประมาณ10กว่าวิอ่ะเอ้ย10กว่านาทีอ่ะ ผมอยากโดเนทให้ยูทูบเบอร์คนหนึ่งมากเลย แต่ผมไม่เอาดีกว่า ผมไปเจอไลฟ์เขาในวันเนี้ย ซึ่งผมก็เลยคิดว่า แล้วเมื่อไหร่ช่องเราจะมีไลฟ์บ้าง นั่นสิ แต่ผมต้องรอคนดูเยอะๆก่อนนะดิ เพราะว่า ถ้าผมไลฟ์ไปคนดูก็น้อยอยู่ดิ จริงๆนะ It's not a lie that can It's not a dead not a lie don't get it see the see gotta say gotta say the was only oh this is this not a lie that can so I said not a lie that can see the was for me they gonna see เราไม่ติดลิขสิทธิ์นะบอกไว้ก่อน เพราะว่าเราร้องเองเราไม่ได้ไปเปิดไง ผมบอกเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วเพราะว่าเผื่อคนอาจจะคิดว่าเอ้ยพี่ไม่โดนลิขสิทธิ์นะพี่เย้เย้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เน้นนะนะโอ้ยไออุกกาบาตก้อนนี้ก็เนาะ ไป ชึบโอเค ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าผมจะเปิดไลฟ์ตอนไหนเนี่ย แถมผมไม่รู้ด้วยว่าผมจะตั้ง donate ยังไง ฮึบ ชึบ โอ้โห โคตรฉลิวอะ ไปไปไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงโอ้ย ไป ขึ้น ชึบอ๋อ มันต้องค่อยๆ โดดชึบ เอาเอ้ย ขึ้นไปไวดี โอ้ yes โอ้ย อือฮึบกระโดด ไปต่อ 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 โอ้ย ผมยังอยากเปิดไลฟ์มากเลยแต่ ไม่แน่ใจว่ามันเปิดไลฟ์ไงอะดิ ผมรู้นะว่ามันมีปุ่มให้เปิดไลฟ์อยู่อะ แต่กล้องโทรศัพท์ผมมัน error ไงมันใช้ไม่ได้ ใช่ ซึ่งแปลว่ามันต้องใช้พวกกล้องที่มันเอาไว้ทำที่มันแพงๆอะ เช่นพวก GoPro อะไรพวกนี้ หรือไม่ก็กล้องที่เอาไว้เนี่ย กล้องที่มันเอาไว้ถ่ายคลิปอะนะผมต้องใช้มัน แล้วซึ่งผมยังไม่มีคอม แสดงว่าหูฟังแบบดีๆแบบพวกอย่างนั้นน่ะ แล้วก็พวกเมาส์ เอ้ยไม่ดิ พวกไมค์อะไรพวกนี้ก็อาจจะ เอ๊ะ หรือว่าซื้อหูฟังแบบ ไมค์แบบมาด้วยไหมล่ะ น่าจะดีอยู่นะ แต่ผมก็ไม่รู้หรอก ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า Don't I feel like I gotta see. Yes, I feel like I gotta see. Always wanna it. I feel like I gotta see the one I wanna see, gotta see, gotta wait, I feel like. ผมขอให้เสียงมันเข้าคลิปให้หมดเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่งั้นผมอาจจะเสียคลิปนี้ไป อย่าเพิ่งไป teleport เราคงต้องจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ โอ้ย ผมเพิ่งสังเกตเนี่ย ว่าเรามีหมวกอวกาศด้วย โอเค เราคงต้องจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ไม่งั้นคลิปมันก็จะยาวเกินไปอะเนาะ บ๊ายบาย ขอให้โชคดี